ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ริต้าเอาลุค How to สายฝอฟาดฟาดแบบนี้มาให้ติดตามกันนะคะ สาวๆ คนไหนอยากรู้ว่าแต่งกันยังไง เดี๋ยวไปติดตามกันได้เลยค่ะ ไปค่ะ